สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ บัตรประชาชนลงท้ายเลขหนึ่ง บัตรประชาชนลงท้ายเลขหนึ่งนะครับ แน่นอนเบอร์หนึ่งคือ Magician Magician คือการเรียนรู้นะ ผ่านประสบการณ์ การเรียนรู้มาแล้ว Magician เรารู้แล้วว่า อะไรผิดอะไรถูก Magician คือผู้ที่นำพา การพัฒนา มาให้เรา เราคือผู้พัฒนา Magician ครับ เพราะว่าอะไร เราลองผิดลองถูกมาแล้ว เราเรียนรู้ประสบการณ์ที่ดีมาแล้ว ประสบการณ์ที่แย่มาแล้ว ตอนนี้ Magician คือรู้แล้ว อ่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้มาคนที่มีเลขหนึ่งครับ มันไม่ได้มาโดยง่ายนะ แต่มันมาโดยจากการสะสม สะสมประสบการณ์ สะสมการเรียนรู้ สะสมความรู้ สะสมโอกาส อ่า เป็นการสะสมโอกาสนะ จำไว้ดีนะ ไม่ได้มาโดยง่าย แต่มาจากการสะสมโอกาส สะสม ขบวนการการเรียนรู้ ทักษะประสบการณ์ นะ มันต้อง เข้าไปลองก่อน ไปสัมผัสก่อน ไปเรียนรู้ก่อน แล้วทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะเกิดขึ้น กลายเป็นความสามารถพิเศษ ถามว่าความสามารถพิเศษติดตัวมาได้ไหม ติดตัวมาได้ครับ แต่ความสามารถพิเศษเนี่ยมันมาจากการที่คุณต้องเข้าไปคิดก่อน ขบวนการเข้าไปรู้ก่อน หลายคนบอกว่า Magician มักจะรู้ได้เอง มักจะรู้ได้เอง ใช่ มาจากแต่การรู้ได้เองนั้น มันไม่ได้มาจากการที่เราไม่ทำอะไรเลย แต่มันมาจากการที่เราได้ไป สัมผัส ต้องสัมผัสก่อนแล้ว infinity บนหัว มันจะเกิดขึ้น สิ่งต่างๆ ถ้าเราไม่คิด เราจะได้คำตอบไหม บางสิ่งบางอย่างมันผุดขึ้นมาเอง แต่ถ้าเราไม่มีโจทย์ มันจะมีคำตอบไหม ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีจุดเริ่มต้น เพราะฉะนั้น Magician ความรู้ความสามารถมันก็ไม่ได้มาแบบฟุกๆ ไม่ได้มาแบบง่ายๆ แต่เป็นเพราะคุณลงไปทำ คุณไปเรียนรู้ คุณไปศึกษา คุณเอาจริงเอาจัง โอเคไหม ถ้าถามว่าคนที่มีเลขบัตรหมายเลขหนึ่งเนี่ย การงานจะเป็นอย่างไร ส่วนใหญ่เบอร์หนึ่งเนี่ย ก็ได้มาตามที่ตัวเองต้องการ แต่การได้มานั้นคุณต้องไปไขว่คว้า ต้องไปเรียนรู้ เข้าไปจับเข้าไปสัมผัสแล้วมันถึงจะได้มา แต่ไม่ได้มาจากการที่อ่ะยกให้ไม่ใช่ โอเคไหม เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า คนที่มีบัตรเลขหนึ่งเนี่ย โชคดีขนาดไหน เรามาดูก่อนว่า คนที่เกิดเลขหนึ่งคนที่ลงท้ายบัตรประชาชนเลขหนึ่งนะ Wheel of Fortune เนี่ยคือการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เป็นคนช่างคิด อ่า เป็นคนที่ชอบความก้าวหน้าไม่ชอบอยู่เฉยๆ อ่ามีสภาวะผู้นำเป็นผู้ปกครองเป็นผู้สั่งการอันเนี้ยยอมรับได้ถูกปะเพราะ Wheel of Fortune หมุนไปเรื่อยๆมันมีการพัฒนาไปเรื่อยๆในการพัฒนานั้นคือความไม่หยุดนิ่งไง หมุนไปเรื่อยๆเดินหน้าไปเรื่อยๆมันก็มีความก้าวหน้าไม่หยุดนิ่งไม่ถอยหลัง มีความเป็นผู้นำไหมใช่เพราะว่า Magician จะเป็นผู้กำหนดทิศทางไง Magician จะเป็นผู้บอกคนอื่นว่าเฮ้ยเรารู้สิ่งนี้มาแล้ว เรารู้สิ่งนี้มาแล้วทุกคนจงทำตามที่เราบอก เพราะเรารู้มาแล้วนี่ เราผ่านประสบการณ์มาแล้วเรารู้ว่าต้องทำยังไง มีความเป็นผู้ปกครอง สั่งการได้เลยเพราะว่าเคยมีประสบการณ์แล้วเฮ้ยถ้าทำแบบนี้มันผิดนะคุณต้องทำแบบนี้ มันถึงจะถูกต้องเห็นไหม Magician ก็มีความสั่งการอยู่ ต่อไปนะครับ Magician ความสำเร็จ เห็นไหมเข้ามาอีกแล้ว The Sun หมายเลขสิบเก้า เบอร์หนึ่งสถิตอยู่ในนี้ไง ความสำเร็จเกิดขึ้นได้ด้วยความสามารถไหมใช่ แต่ความสามารถก็ต้องเกิดจากการเรียนรู้ด้วยไง มันต้องมีความอยากก่อน ใช่ปะ อยากจะขี่ม้า ถ้าคุณไม่บอกความต้องการแล้วใครเขาจะช่วย อ่าถูกไหมเพราะฉะนั้นความสำเร็จครับ The Sun ความสำเร็จ อีกใบหนึ่งหมายถึงว่าความก้าวหน้าก็ได้นะ The Sun มีความก้าวหน้ามีการเติบโตมีการพัฒนาการที่ดีขึ้น จากเดินได้เข้ามาสู่ขี่ม้าแล้วเห็นไหมมันมีการพัฒนามีการเรียนรู้นะครับผม ต่อไป คนที่มีเลขบัตร ลงท้ายด้วยเลขหนึ่งมักได้โอกาสใหม่ๆเสมอ เหมือนกันเลย ได้เริ่มต้นใหม่เพราะว่าอะไรล่ะเพราะเขาเป็นคน ถูกบีบถูกบังคับไม่ได้ อะไรที่ทำแล้วถึงทางตันอะไรที่ไปต่อไม่ได้ คนที่มีหมายเลขหนึ่งมักจะคิดหาหนทางใหม่ๆอยู่เสมอ จัดเมนไงโอกาส หาโอกาสให้ตัวเองเพราะอะไรเพราะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอไง ถูกปะ เออชอบปรับปรุงพัฒนาแก้ไขให้มันดีกว่าเดิมไงจัดเมนเคยทำผิดพลาดอะไรมาก็ มีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ทำสิ่งใหม่ โอเคไหม เรามาดูความโชคดีของ คนที่ลงท้ายด้วยเลขหนึ่ง มักมีการให้การสนับสนุนช่วยเหลืออยู่เสมอ คุณเองจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนอุปถัมภ์หมายเลขหนึ่งนะ เพราะว่าอะไรทุกๆการเริ่มต้น เห็นไหม ทุกๆการเริ่มต้นเบอร์หนึ่งคือการเริ่มต้น เวลาที่เราเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอ่ะ มันยังไม่เคยมีใครทำมาก่อนอ่ะเรามักจะได้สิทธิ์และได้โอกาสก่อนคนอื่นๆ เพราะของมันไม่เคยมี ถูกไหม ของมันไม่เคยมีมาก่อนเราเป็นผู้เริ่มต้นเราเป็นผู้เริ่มทำการที่เราเริ่มทำอะไรใหม่ๆสังเกตดูในการทำธุรกิจเริ่มต้นใหม่ๆบางทีมันจะได้โอกาส แปลกๆนะได้โอกาสแปลกๆมาเสมอ เออบางทีคนเขายังตั้งตัวไม่ทันเลยมันคืออะไรแต่เราก็ได้เริ่มต้นไปแล้ว โอเคนะทีนี้เรามาดูต่อว่า คนที่มีเลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขหนึ่งมักจะมีโชคดีเรื่องอะไร เรื่องงาน เพราะว่าอะไรเพราะเขาพัฒนาตัวเองอยู่เสมอจะได้รับภารกิจใหม่ๆเข้ามา เรื่องงานนะเขาเป็นคนที่ไม่หยุดนิ่ง ทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำนู่นมันก็เกิดการเรียนรู้ใหม่ๆอ่า สิบไม้ สิบไม้ก็มีเบอร์หนึ่งอยู่ในนี้ด้วยเหมือนกัน บางครั้งก็บอกแล้วว่าถูกบีบถูกบังคับไม่ได้ เมื่อไหร่ที่คนลงท้ายด้วยเลขหนึ่งถูกบีบถูกบังคับ เห็นไหมสิบไม้จะเริ่มวางทันทีแล้วก็เริ่มต้นใหม่ อะไรที่ไปต่อแล้วรู้สึกว่ามันอึดอัดใจรำคาญใจถูกบีบถูกบังคับหาหนทางแล้วไปต่อไม่ได้ จะวางลงเพื่อหาหนทางใหม่หาวิธีการใหม่ ต่อไปนะครับ ดาบครับอุปสรรคปัญหา เพราะว่าเลขหนึ่ง พัฒนาตัวเองอยู่เสมออะไรนิดอะไรหน่อยเจอนิดเจอหน่อยก็แก้ไข ไม่ปล่อยให้ สภาวะปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นบานปลายเพราะเป็นคนที่ อยู่นิ่งอยู่เฉยไม่ได้ไงพัฒนาอยู่เสมอ สิบดาบ ไม่ปล่อยให้ปัญหามันคลาคาซังเมื่อใดที่ถูกบีบถูกบังคับคุณจะหาหนทางใหม่เสมอเพื่อขจัด ขจัดปัญหาเดิม เห็นไหมไม่หยุดนิ่ง เมจิเชียนครับคนที่ลงท้ายด้วยเบอร์หนึ่ง ผลประโยชน์ การที่เราได้ทำเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเรามักจะได้ผลประโยชน์ก่อนใครเสมอ และผลประโยชน์นี้ครับสิบเหรียญเบอร์หนึ่ง คนที่มีเลขหนึ่งก็สถิตอยู่ในใบนี้ การสะสมประสบการณ์สะสมความสำเร็จสะสมผลประโยชน์เริ่มต้นก่อนคุณก็มักจะได้ก่อนใครอยู่เสมอ ถูกปะเริ่มต้นก่อนก็รวยก่อนเคยได้ยินไหม ขายก่อนก็รวยก่อน มักมีโอกาสก่อนคนอื่นอยู่เสมอ แล้วก็ความรัก เมจิเชียนครับกล้าได้กล้าเสีย แต่การกล้าได้กล้าเสียในครั้งนี้ คุณเคยผ่านประสบการณ์ที่ไม่ดีมาแล้วไง เบอร์หนึ่งรู้แล้วเมจิเชียนรู้แล้ว ว่าจะต้องทำอย่างไรเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะมีคนเทใจให้โอกาสที่จะมีคนรัก มันก็มีมาอยู่แล้วเพราะเรารู้แล้วว่าการผิดพลาดมันเป็นยังไง ทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้พอคนที่มีเลขหนึ่ง เริ่มต้นใหม่การเริ่มต้นที่ผ่านประสบการณ์ มาแล้วเนี่ยมันจะทำให้เรา รู้คุณค่า เห็นไหมเรารู้คุณค่าเรารู้ว่าทำแบบเนี้ย ชีวิตมันจะมีความสุข เพราะเบอร์หนึ่ง มาจากศูนย์ศูนย์คือลองผิดลองถูกแต่เบอร์หนึ่งรู้แล้วไงถ้าเราทำนิสัยแบบนี้เขาจะรักเรา เราเอาใจเขาเขาจะเอาใจเรา เราใส่ใจเขาเขาก็ยิ่งดูแลเรา นะครับหนึ่งถ้วย กับสิบถ้วยเบอร์หนึ่งก็สถิตอยู่ในนี้ เพราะฉะนั้นนี่คือโอกาส โอกาสของการที่เบอร์หนึ่งจะมีมากกว่าเบอร์อื่นๆคือการได้เริ่มต้น ได้เริ่มต้นทำในสิ่งที่ตัวเองรู้ทำตัวเองในทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ได้วางแผน ได้ปรับปรุงได้พัฒนาถามว่าเบอร์หนึ่งคนที่มีเลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขหนึ่งเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วอะ มักจะเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลาง สังเกตไหม ทุกคนจะคอยให้การเอาใจใส่เบอร์หนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งไม้หนึ่งดาบหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วย ทุกอย่างยื่นทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่หยิบยื่นให้กับเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งมักจะเป็นคนที่โชคดีมาก อ่ามักจะเป็นคนที่เพราะฉะนั้นคุณอาศัยความโชคดีตรงนี้ละเบอร์หนึ่งบางทีคนบางคนเกิดมามีเลขบัตรประจำตัวเบอร์หนึ่งเนี้ยมักจะได้รับการดูแลเอาใจใส่มากเป็นพิเศษสังเกตไหม เบอร์หนึ่งแล้วถ้าเกิด คุณทำงาน มาเป็นที่หนึ่งล่ะ ผลการเรียนเป็นที่หนึ่งการทำงานก็เป็นที่หนึ่งเห็นไหมเมื่อมีเลขหนึ่งสะสมอยู่ในตัวคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมารุมล้อมคุณก็เหมือนดาวประดับ ถูกปะคนที่ได้ที่หนึ่งส่วนใหญ่ก็จะมีเบเนฟิตผลประโยชน์มีแต่คนหยิบยื่นสิ่งดีๆให้ นี่ไงคือเลขบัตรประชาชนเบอร์หนึ่งทุกคนจะหยิบยื่นสิ่งดีๆมาให้ เป็นที่รักของทุกคนแต่เบอร์หนึ่งนี้สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังคือ ระบบระเบียบ ถ้าขาดระบบขาดระเบียบ เบอร์หนึ่งไม่ชอบนะ ตรงเวลาไหมเบอร์หนึ่งอ่า พระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าลงตอนเย็นมาตรงเวลาทุกวันไม่เคยสายไม่เคยขาด ทำหน้าที่ตัวเองอย่างสมบูรณ์มีระเบียบมีวินัยมั่นคงในหน้าที่ อ่าเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะทำงานร่วมกับเบอร์หนึ่งแน่นอนแหละ คุณต้องมีแผนนะ ถ้าคุณไม่มีแผนคุณร่วมงานกับเบอร์หนึ่งไม่ได้นะ เพราะเบอร์หนึ่งจะถามก่อนว่า แผนเป็นยังไง อ่าถ้าแผนไม่เป็นระบบระเบียบจับต้นชนปลายไม่ได้เบอร์หนึ่งเขาจะรื้อแล้วเขาจะเริ่มใหม่เขาจะสร้างใหม่เขาจะทำในแบบที่เขาชำนาญ โอเคไหม เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรา ทำงานร่วมกับเบอร์หนึ่งหรือเบอร์หนึ่งไปร่วมงานกับใครๆเบอร์หนึ่งจะได้ อยู่ในสภาวะของผู้นำเสมอเพราะว่าเป็นคนที่ชอบวางแผนและ จัดการ เราสามารถยกตำแหน่งผู้นำให้กับเบอร์หนึ่งได้คนที่มีเบอร์หนึ่งถ้าเขามีวุฒิภาวะ โอเคไหม เบอร์หนึ่งคนที่เลขบัตรประชาชนเบอร์หนึ่ง ถ้าคุณทำงานกับ เบอร์เจ็ด คนที่ลงท้ายเลขหนึ่งนะไปทำงานกับคนที่ลงท้ายเลขเจ็ดนะ คุณจะรู้สึกอึดอัดทันที เพราะเบอร์เจ็ดเป็นลักษณะของการเชื่องช้า ช้าเพราะตรวจสอบ ช้าเพราะว่าต้องแก้ไข ช้าเพราะความละเอียดปาณีตรอบคอบโอ้โห ความจุกจิกนี่อยู่ที่เบอร์เจ็ดหมดเลย เพราะฉะนั้นแผนทุกแผนที่เบอร์หนึ่งทำ ถ้าคุณทำงานกับเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดเขาจะตรวจสอบทุกขั้นตอนมันจะเกิดความช้าแล้วเบอร์หนึ่งจะ อยู่ไม่ได้ไงมันจะถูกสภาวะบีบคั้นถูกบังคับ แต่เมื่อไหร่ที่เบอร์หนึ่งคุณไปทำงานกับคนที่มี เลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขแปด แผนของคุณความสำเร็จของคุณจะไวมาก ไวมากความสำเร็จเกิดขึ้นเร็วมาก แต่ แต่ก็ไว้ใจใครไม่ได้คุณก็ไว้ใจเบอร์แปดไม่ได้ เบอร์แปดทำทำให้แผนคุณสำเร็จเร็วทำให้คุณประสบความสำเร็จร่ำรวยแต่คุณก็ไม่ไว้ใจเบอร์แปดว่าเบอร์แปดเขาก็ จะมาแอบเอาผลประโยชน์ของคุณไป อ่าแต่ถ้าคุณใช้งานเป็นพึ่งพาอาศัยกันได้แน่นอนมันก็ไปกันได้แต่ไม่สามารถที่จะอยู่อยู่ได้นานๆเพราะว่ามันมีผลประโยชน์ที่ขัดแย้งกัน เบอร์หนึ่งอยากได้ผลประโยชน์ทั้งหมดแต่เบอร์แปดก็ชิงเอาเล็กๆน้อยๆมา อย่างเงี้ยแต่เบอร์แปดสามารถช่วยให้เบอร์หนึ่งประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว แต่ถ้าคุณไปหาเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดจะขอตรวจสอบแผนของคุณก่อน จะต้องดูขั้นตอนวิธีการก่อนมันช้า แต่ถ้าเบอร์หนึ่งไปอยู่กับทุกๆเบอร์เลยเบอร์ไหนก็ได้ครับคุณก็จะอำนวยความสำเร็จให้กับคนอื่นๆ ตามสภาวะของแต่ละคนจะเป็นไป เพราะฉะนั้น Magician คือการเริ่มต้น การเริ่มต้นความสำเร็จเริ่มต้นที่จะเรียนรู้ รู้แล้วว่าอะไรควรทำไม่ควรทำ อ่า ดังนั้นนะครับคนที่มีบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเบอร์หนึ่ง มักจะเป็นคนที่มีโอกาสดีกว่าคนอื่นๆเสมอ ดูจากหลักฐานได้ดูจากไพ่ได้ อ่า โอเคนะครับสำหรับเบอร์หนึ่งสิ่งดีๆก็มีอยู่ผมขอทวนนะครับเบอร์หนึ่งนะคุณจะได้ทุกอย่างตามที่คุณต้องการด้วยความรู้ความสามารถ แต่เมื่อไหร่ที่คุณถูกบีบถูกบังคับคุณจะอดทนตรงนี้ไม่ได้ คุณจะไม่ชอบการตรวจสอบคุณจะไม่ชอบคนที่เชื่องช้า คุณจะไม่ชอบคนที่ไม่ทำตามใจคุณคุณจะไม่ชอบคนที่ไม่อยู่ในกฎในระเบียบ แน่นอนแหละ เบอร์หนึ่งครับ มีความคิดมีก้าวหน้าพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ มีสภาวะผู้นำผู้ปกครองและผู้สั่งการ ชอบปรับปรุงแก้ไขพัฒนาทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมอยู่เสมอ และชอบวางแผนและชอบมีแพลน เวลาจะไปเที่ยวเวลาจะไปทำอะไรเบอร์หนึ่งครับจะต้องวางแผนการเที่ยวก่อน จะจอดรถตรงไหนจะกินร้านไหนจะทำอะไรทุกอย่างรู้แล้วแต่มีตารางเวลาที่ชัดเจนและแน่นอน ไปกับเบอร์หนึ่งดีนะครับมีความสุขครับมีแผนไม่ต้องคิดเองครับเบอร์หนึ่งจัดการให้เสร็จสรรพ นี่คือคุณสมบัติที่ดีของคนที่มีเลขท้ายเบอร์หนึ่ง ความสุขของชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากการวางแผนถ้าเบอร์หนึ่งอยากจะประสบความสำเร็จแผนคือสิ่งที่คุณจำเป็นที่สุด มีแผนมีกฎมีระเบียบมีความชัดเจน แน่นอนครับความสำเร็จย่อมเกิดขึ้นกับคุณ หมายเลขหนึ่งครับ ขอให้โชคดีนะครับ ขอให้ไพ่ทาโร่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ